ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องงากำจัดไหมครับ งาช้างที่เป็นสุดยอดเครื่องรางจากธรรมชาติ เป็นวัตถุอาถรรพ์กันคุณไสยภูตผีปีศาจหนุนดวงเสริมอำนาจบารมีแก่ผู้ครอบครอง วันนี้ผมเลยหยิบยกเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับงากำจัดมาเล่าให้ฟังครับ งากำจัดเป็นของศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติ ที่เกิดจากช้างพลายที่แตกหักหลุดออกมาในขณะที่ช้างนั้นยังมีชีวิตอยู่ โบราณว่าเกิดจากช้างตกมันที่ไล่อาละวาดไปทั่วแล้วเอางาของมันแทงเข้ากับต้นไม้ด้วยอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวขณะที่มันตกมัน แล้วงาก็จะหักติดอยู่กับต้นไม้ บ้างก็ว่ารุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ได้ทำการหักปลายงาของช้างเพื่อเป็นการหยุดอารมณ์ของช้างให้สงบนิ่ง จึงมีความเชื่อว่างาช้างตกมันที่แทงเข้ากับต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาอยู่ได้สัมผัสกับพลังของรุกขเทวดาทำให้เศษปลายงาที่หักติดอยู่กับต้นไม้มีฤทธิ์อำนาจขึ้นจัดเป็นของทนสิทธิ์มีเมตตามหานิยมยิ่งนัก เพราะแม้แต่ช้างที่ฉุนเฉียวยังสงบนิ่งด้วยพลังของรุกขเทวดาที่ได้สัมผัสงา งาที่แตกออกมามีลักษณะชิ้นไม่ใหญ่มากนัก แค่ส่วนปลายงาที่ฉีกขาดเล็กน้อย ตัวงาจะมีสีเหลืองนวลเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ เพราะเป็นงาที่ได้จากช้างที่ยังมีชีวิตอยู่ ต่างจากงาตายที่ได้จากการตัดออกจากช้างที่เสียชีวิตลง ซึ่งจะมีสีขาวซีดไม่มีชีวิตชีวา ว่ากันว่าพุทธานุภาพของงากำจัดเมื่อพบติดตัว จะเป็นเสน่ห์และมหาอำนาจ และยังเป็นเครื่องรางอาถรรพ์กันคุณไสยภูตผีปีศาจหนุนดวงชะตาแก่คนดวงตก ทำให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากภยันตราย แต่เมื่อนำงาชิ้นนั้นมาผ่านพิธีกรรม เขียนเสกเลขยันต์อันเข้มขลังจากเกจิอาจารย์ เพิ่มพุทธคุณด้านตบะวาสนาบารมีด้วยแล้ว พลานุภาพของงากำจัดชิ้นนั้นยิ่งเพิ่มทวีคูณ นับว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางจากธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นมรดกตกทอด ส่งต่อกันเป็นรุ่นๆในตระกูลที่น้อยคนนักจะได้ครอบครอง